สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องต้นหลิวลำเพลิน Official ค่ะเบิ้งห้องพี่เบียร์ก็พี่บาทนะคะ
คิดว่าเขาเล่นบ่มีแน่ล่ะ
อุ้ยมีแต่คนลุม
เออ
แต่ว่าส่วนใหญ่เราสิเป็นคนแบบเว้าแล้วคือเฮ็ด
ก็ก็ไปปรึกษาเขาอยู่ว่าเฮาเฮาก็เลยว่าโอ้ยคันบ่ทัน
แม่น
อืม
เห็นเงินน่ะอย่าเชื่อเพิ่นว่าจังซี่เพราะว่า
แม่น แต่พอแล้วเว้าถูกเด้
บ่ทันเห็นเงินอย่า
แม่น
เพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมเราเคยมีเหตุการณ์คนที่เขาพูดว่าเขาจะให้แล้ว
ทันดีใจอย่าทันโพสต์อีหยัง เออ แม่น
เขาไปเอาทุนมาแล้ว แต่ว่าเขาไม่ได้ให้เรา
อืม
ส่งแต่รายชื่อเนี่ยเขาไปเอาเงินกับคนคนนั้นมาแหม
เออ
หลายๆคนมาแต่ว่าเขาบ่ได้ให้เงินเราเลย
อืม แม่น
เออ
เป็นจำนวนประมาณแสนกว่าบาทเลย
เฮาก็บอกว่าอย่าทันดีใจว่าให้เพิ่นให้ให้เพิ่น
อุ้ยจริง
แม่น
ได้เงินมาก่อนว่า
เราก็บ่ได้แม่นบ่ตอนนั้นบ่ได้
บ่ได้เลยบ่ได้
เออ
อืม
บ่ได้เลยตอนนั้นเขาบ่เขาเจ้า
บัดนี้หลังจากที่เราที่เราโอนให้ติ้งเราโอนให้แล้วบ่
แม่น
แม่น
เราโอนให้เลย
ติ้ง
สิบ
ดีใจบ่
สิบโมงครึ่งเพิ่นนัดไว้
ตาม ตามวันเวลาที่กำหนดคนขี้ลูก
แม่น
สิบโมงครึ่งติ้งมาเลยหนึ่ง
ห้องกากเลย
แม่น
แสนบาท
แม่น
ห้องกากเลย
แบบเฮ้ยเฮ้ยเพิ่นโอนมาอีหลีอันบ้านนี่สินะ
<laughs>
เหลือที่เหลือยังไม่พอกันใจ
ก็เลยตอนนี้
โทรมาหาเฮาพ่อยืมแน่ยืมยังกูเฮ็ดบุญไปแล้ว
เออ แต่ว่าเหมือนโชว์เขาคางเด้
รถ รถตู้กูกะสิมาอีกแล้วเฮาว่า
เหมือนโชว์เขา
ไม่ได้
เออ
คาง
ไม่ได้ใช้ตื้มอีก
เออไปเอาไสบัดนี้
ได้ใส่ตืมแค่หาพัน
เอาไปหยัง
ต่อเพิ่นได้
ต่อเขาเจ้าได้แล้วต่อเอาต่อเอาเนาะ
เอ
แม
อ
อ
แส่ดงว่า
เป็นเป็นื
ม
มันมันเป็นช่วงที่สิได้อีหลี
แมน
มันเป็นมันเป็น
แม่น
เออ
แมนดีดีแบบอยู่ดีๆก็เอาเอาแบบนี้แหละเอาตามนี้แหละที่ตกลงกันไว้ก็ปลงกันแล้วไปไปที่ว่าการอำเภอสองวัน
อืม
แม่น
เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเออ
เพื่อที่จะเพื่อที่จะไปโอนทีแล้วที่เขาเจ้าพากันพักไปเที่ยวน่ะ
เพื่อหยุดพอดีเออ
แม่น
พวกผมบ่ได้ไปไสเลยไปนั่งอยู่นั่นล่ะท่า
เฮ็ดเฮ็ดแต่เฮ็ดแต่เบียร์โพด
เอียง เหย้าแดดแม่พอที่ว่าเอกสารมันบ่แล้วบ่แม่นหยังเด้
ไอ้ว่าหยุดสองมือบ่ได้ไปใส่เลย
อืม
บัตรประชาชนเพิ่นเบิดอายุ
แล้วแม่น
ไปทะเบียนบ้านบ่มี
โอ้
คนขายแม่
เออ
ไปถอดบัตรเบิดอายุก็ต้องแล่นไปถ่ายบัตรจังซี่แม่ล่ะบัดนี้เฮาไปถ่ายตั้งแต่เช้ามันฮอดคิวเฮาแล้วบัตรเบิดอายุแม่นบ่เฮาก็ต้องหาเพิ่นไปถ่าย
เออ
ถ่ายบัตรถ่ายบัตร
อัน
ไปไทยบ้านใหม่แหม่เอา
ใหม่อีก
ไป
กรมที่ดินมันหังรอโดนเนาะช่วยหอดคิว
แม่น ไปขออันเขาเอิ้นหยังก่อนนะ
บัดนี้เพิ่นถามเด้เพิ่นจะ
เออ
ไปขอไปทะเบียนบ้านใหม่นั่นแหม่มื้อที่สองมาบัตรเบิดอายุสิแหม่เออ
ถามเด้ เออ เพิ่นมันสิมีที่ดิน
อุปสรรคหลายบ่
มันจะมีที่ดิน
เออ
เออต่างๆหลายๆอัน
แม่น แล้วเฮาก็แล่นต้องแล่นให้เพิ่นน่ะเพราะว่าคนขายบ่แล่นได้แต่ว่าคน
อื
บัดนี้ก็คือสรุปเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้ว
ม
แม่นเรียบร้อยทุกอย่าง
ก็รอแค่แบบว่าเขาเอิ้นทำก็อิหยังก็
ถมทีรอรอหนังออกแล้วก็ถมที
บางทีก็ อ๋อต้องต้องรื้อไหมหลังนั้นต้อง
แม่น
หรือไหมหรือรีโนเวทเอา
รื้อใช่ไหม ริ
หนูหนูที่แรกว่าจะรีโนเวทเนี่ยไปมาหนูหนูอยากได้เรื่องก่อนนะ
เวียด
โมเดิร์นเฮ็ดโมเดิร์นน้อยๆ
แม่นอยากได้โมเดิร์น
อยากเฮ็ดเสาใหม่อยากเรียนเสาใหม่
เออ เออ
อยากเฮ็ดเสาใหม่
มันเป็นเสาปูนหรือเสาไม้ตรงนั้น
เสาปูน
เสา ปูนเบิดเบิดเลย
แม่น
เฮ็ดไม้ก็ดีมันก็จะเป็นอันของเฮาเลยเฮา
แม่น
แม่น
อยู่ไหนเฮ็ดทรงไหนก็ก็ว่ากันไปโอ้ดีใจนำดีใจนำครับผม
อื
ดีใจอีหลีเด้เนาะเนาะ
ม
มัน
บอกว่าออกเลย
เอ้ยบอกบอกเลย
เออตื้นตันดังตื้นตันดัง
ตอบแบบดาราได้นี่พ่อ
เออตอนมาดารา
ตื้นตันดัง
ตอบแบบดาราได้นี่
พอ
ไม่
ตื้นตัน
เฮา
ไม่คิดว่าจะมีวันนี้บ่
เออเออเออ
เออ
เพราะเราไม่เคยมีบ้านเนาะ
ไม่มันเร็วไปไหมนี่
เว้ยพอมันเกินขาดแหมความคิดหนูไก่บัตร
เนาะ
แม่น
เว้าเว้ากันว่างหนีนี่แหม่เว้ากัน
มือ
แม่น
ว่างอันนี่รับโหลนี่แหม่
แม่น
เออ
เออ
บ่เว้ากันโซกันมาอยู่
โอ้ยผากมึง
พอพอแม่
สัมผัสดาราอยู่
เดี๋ยวนักข่าวเดี๋ยว
เออ
นักข่าวเพิ่งมา
บ่โซกันอยู่ว่าอัน
สาว นักข่าวสาว
อันเอี้ยล่ะบ่ได้ดีใจปานใดเด้อล่ะบ่มีหม่องแขนมันมาล่ะบ่มีเฮียน
เออ เราอยากได้เงินมากกว่าหน่อย
อืม
เฮียน
เออยินอยู่
แล้วก็
บัดนี้
ที่แรกคุยกันไก่บ้านว่าอีกจักสี่หาปีบ่เฮาเก็บเงินซื้อที่ดินซื้อบ้าน
ปาด ตั้งโตสัมผัสเลยตัวนี้
แสนหนึ่งกว่าสิได้เนาะ
บัดนี้
แม่น
พอได้เงินนี่เราก็ได้สิเก็บเงินซื้อที่เด้บาทซื้อที่ได้บัดนี้
เก็บบัตรซื้อที่
เก็บบัตรดี
แต่ว่า ต้องมี
ฮะ
หูจักที่หูจักการเรียงเอกสารทุกอย่างแล้วบัดนี้ได้เป็นการเรียนรู้อีกแบบหนึ่งแล้ว
แม่นมันก็เลยงาม มันก็มันม่วนดีเด้บัดนี้ไปมันห่อนมันเอาอยู่แต่มันก็ม่วนแหมได้เล่นนั่นเล่นนี้นะ
แม่น เออ
ดีใจเนาะดีใจ
ดีกว่าซื้อ
ดีใจน้ำเด้อครับผม
ดีใจน้ำเด้อ
โอ้ขอบคุณครับ
ดีใจน้ำพี่เบียร์พี่บาสนะคะ
ด้วยเป็น
ก็ขอให้
ใจน้ำเด้อ
ขยันขยันต่อไป
แม่นครับบัดนี้
สู่ต่อไป
วันนี้ขยัน
ไปสินอน
เอาแท้ครับ
แน่นอน
นอนตื่นสองทุ่มมานี่
เอา
<laughs>
เพราะว่าเพราะว่า มาแล้วมันแต่งหน้ามาทัน
เออ
เออ
เอาเอาดีใจน้ำครับ
แม่นมันมีแนวสิเฮ็ดแล้วบัดนี้
เสี่ยวให้ฟังเด้อเงินแสนน่ะ มันบ่แม่นหาง่ายๆเด้อ
แมน
แม่น
เอาอีหลีเพิ่นให้แสดงว่าเพิ่นฮัก
จริง
พูดได้
อีหลีเด้
แมน
อีหลี
เอาอีหลี
ย่างจนขาลีบ
ๆแม่นโอ้
แมน ยังยัง
เอิงพี่น้อง
กูเลยว่าแม่จักรพันธ์หางเอ้ย
อันนี้
ไม่เอา
<laughs>
เปลี่ยนแม่นเปลี่ยนแม่น
เพราะว่า อันนี้ตะกี้เฮาเฮากับบ่มีเนาะ
หมอเดียวกัน อืม
พอเฮามีเฮาก็ดีใจบักคักเลยเพราะแต่ก่อนเฮาก็อยู่มาก็เป็นซื้อมูลเขาเนาะมูลเขาเป็นแม่
บัดนี้มันมีเอฟ ซี เพิ่นไปตัดคลิปวิดีโออั่นใน TikTok ให้มึงแหมโอ้
เมียนเห็นแล้วหนูสิให้แม่หนูนึกถึง
อืม
ก็เลยว่าป๊าดเฮาเฮามาได้ขนาดนี้คือบ่
มื้อที่
อืม
ธรรมดาอีหลีเออ
หนูนึกถึงตอนที่บ้านเจ้าของมันเก่าๆ
บ้า
แม่น
ผุๆลงเวลายางแห้งก็บ่ได้หัวศีรษะลง
บ้านนี้
อีหลี
บ้านนี้ก็ใจฟูก็สิ ขึ้นใจเฮือนได้บ้านนี้
แม่น
สิเฮ็ดเอาส่งไหนดอเออ
เอออีหลี
แม่น
ตอนนี้ก็ยังคืนเลยแบบเขาต้องถ่ายคลิปให้
เออ เอา
แม่น
เงินหลายๆแม่น
ปิดวงก็ยกเสาบัดนี้ เก็บเงิน
ลำด้วยลำด้วย
ยกเสาคันบ่มี
ไป
เอาดินเข้า
คันเงินบ่พอก็ยืมนี่
อันนี้มันได้
ยืมให้ บี้นี่
พอละยืมนะเด้อ
เดี๋ยว
ยืม
แม่เบียร์
พ่อละยืมนะเด้อพ่อเด้อ
ลงทุน
ก็ต้องขยันไปสอนพ่อมาบ่ได้เนาะ
เดี๋ยว เสียบี้ว่าให้เราขายรถเบนซ์ก่อน
เดือนหน้า
อุ้ย
แต่ว่า
โอ
มันสิมีคนเดี๋ยวเสียเงินให้อุ้งอิงเด้พันหนึ่ง
้
ไปไหน
โอ้ยกับเอกสารมาแล้วได้ถองกระเทาอิงก็ต้องหล่นข่อยยังโมโหเลย
ว่า
อ้าว
ผมละเอาจริง ผม
เจ้าท่องมาจากไหน
เอ้า
ผมว่า เอาคันมันแล้วมื้อนี้มันแล้วทั่วเด้อเอาของทองคาถาอิงอุ้งอิงอุ้งอิงถ้ามันเขาทองแล้วมื้อใดมื้อนี้ปึ๊บข่อยให้เลยมาไล่มื้อมื้อสิ้นเดือนข่อยสิให้พันหนึ่ง
ฮะ นะแล้วอีเลีย
ก็เลย เออก็ได้อีหลีอันนี้ก็ส่งเอกสารมาเอ้าแล้วอีหลีติผมก็เลยเป่าเล่นกันไป ได้อีหลีเลย
ป้าดปัญหาเสือ
ไอ้พอมันมีมันมีอุปสรรคอยู่ดีเด้
แต่ อืม
เตรียมเอกสารสามหมื่นเนาะ บ่แล้วเนาะ
แม่น แม่น
มันมันต้องมีปัญหาแบบ บ่หน่อยก็หลายสิมาตัดติดขัดติดขัดตลอด
เจ้าบ้านบ่รู้เรื่องหยังเลย
บัดสิแล้วก็แล้วเอาแบบงงๆฮ้อแล้วล่ะติจังซี่แหม
บ้านหลังนั้นบ่มีคนอยู่บ่คือจังได
อืม
บ่บ่
เพิ่นนั่นเพิ่นสิ
เก็บเมียนเรียบร้อยแล้ว
เพิ่นสิไปอยู่อุบลแม่จ้ะ
แต่ว่าจริง ๆ มันอยู่ได้อยู่ มันเห็น
ว่าเห็นอะไรดีกว่า เอ้า
รีโนเวท
สสรุปแล้วดีใจกับลูกสาวเบียร์กับบาสนะครับให้ขยันขยัน ขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองเฮงเฮงปังปังต่อไป โอ
โอ้ยดีใจหลาย
สาธุสาธุสาธุ
อย่าลืมเด้อที่บอกเบียร์
มันต่ำหมด
เบียร์
ฮะ
ซื้อเลขศูนย์สี่เลยเด้อเอาอีหลี
เออจ้ะ
ซื้อแน่ศูนย์สี่น่ะ เอาพอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอ้ยดีใจน้ำเอื่อยๆเนาะดีใจน้ำเอื่อยน้ำอ้ายเพิ่น
ดีใจนำ
มาดีใจมองที่ยูทูบเบอร์หลายๆคนมาหุ่มนี่แหละ
เอาก็ร่วมเป็น
กระดาราเนาะ
ร่วมแสดงความดีใจไง
แม่มันแบบว่าเขาบ่เคยพอแบบนี้แล้วมันดีใจอีหลี
โอ้
แต่ว่า
เด้
เอ่อโทรศัพท์ค้างครับ
อ้า
คอมเมนต์เขารัวๆเลยมา
บ่เคย
อ่
ถึงโทรศัพท์ค่ะ
อยู่บ้านเก่าๆผุๆ
า
อีหลี
แหม
รัวแฮงอีหลี
แบบว่า
ลูกเบี้ยครับ ลูกบาทครับ
ด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงเนาะเวลาเราอยู่บ้านแบบเก่าๆผุๆผู้ชายผ่านไปผ่านมาเราก็ได้แต่จมเอิกเอาแหมกับเอาอัน
อืม แม่น อืม
เคยเห็นบ่เอาผ้าห่มไปแหย่น้ำตาล
เคย
ตาลหยังเขาเอิ้น
มันเป็นฟองน้ำมันใหม่น้ำ
น้ำแป้นแหม
โอ้
แป้ง
เออ
แก้แป้น
เออ
เพื่อที่จะเป็นห้องเฮ็ดเป็นห้องบัดนี้ฝนตกมาปัวก็กินจังซี่แหม
อืม อืมโอ้ย
ได้แล้วบัดนี้ ได้
วันนี้ได้บ้านแล้ววันนี้โอ้ยดีใจน้ำคัก
คลิปหน้าครับพี่น้อง
เดี๋ยวที่ดินแล้วบัดนี้รีโนเวทบ้านใหม่เด้อบัดนี้
เอออุ้ย
เออ เก็บเงินบัดนี้ถ่ายคลิปอย่างเดียวเลย
เฮ้ย
แม่
บ่เป็นหยังค่ะ ดีใจน้ำนะค่ะแล้วก็เสียเงินให้น้องอุ๋งอิงพร้อม
แม่น
หนึ่งพัน
ก็บ่เป็นหยังครับ เพราะว่า
มาไล่จากอาจารย์บาท
ได้ลั่นวาจาแล้วก็ต้องเฮ็ดเด้ก็ต้องทำก็ต้อง
แมน คือมันเป็นเรื่องจริงๆเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อแม่นบ่ล่ะเออ
อยู่ซื่อๆก็
บ่เสือก็ต้องเสือ
เออ
บ่เชื่อก็ต้องเชื่อ
เด้มันขึ้นกับเจ้าของแล้วเด้บัดเนี่ยมันเกิดกับตัวเองแล้ว
แม่น บ่
อืม
เด้
บ่เกิดขึ้นกับไผบ่เกิดขึ้นกับเจ้าของก็เลยตกเสือ
อืม
เสือ
โอ้ยดีใจน้ำคักเป็นของขวัญชิ้นใหญ่เลยแม่นบ่
ใหญ่อีหลีครับ
ใหญ่แฮงเอ้ยตาสะอ่อน
จ้ะ
แม่น
อยู่บ้านกาฬสินธุ์จ้ะ
เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะฝากติดตามช่องต้นหลิวลำเพลิน Official ด้วยนะคะ แสดงความดีใจน้ำเอื่อยน้ำอายน้ำเด้อค่ะ
แล้วมื้อนี้
คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะขอบคุณค่ะ